ใครจำเรื่องน้ำหอมได้อะเดี๋ยวมาถามเรื่องน้ำหอมอีกครูเคยบอกว่า อย่าเชื่อนะไม่ต้องเชื่อครูนะในเรื่องของ ในเรื่องของ น้ำหอม ครูบอกแล้วนะน้ำหอมไม่ได้ไปปลุกเสกที่ไหนไม่ได้เอาเข้าพิธีกรรม ในเรื่องของศาสนา น้ำหอมใช้ได้ทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษา แต่ทำไมครูถึงบอกว่าน้ำหอมมู เพราะน้ำหอมคือความเชื่อ ความเชื่อของครู ครูเชื่อว่าน้ำหอมเรายังชอบทำไมเทพเทวดาจะไม่ชอบเรายังใช้ทำไมเทพเทวดาท่านถึงไม่ชอบล่ะครูทำน้ำหอมกลิ่นดอกบัวมาทุกคนเห็นไหมใช้แทนธูปเทียนเวลาเราเข้าวัดเข้าวาเข้าโบสถ์ให้เราใช้เลยครูใช้เลยค่ะทุกคนแล้วครูใช้หนักมากใช้กระหน่ำ summer sale ใช้ทั้งวันขึ้นรถเดินลงรถไปตลาดเข้าห้างครูจะแต้มแต้มแต้มแล้วก็ท่องคาถาตลอดเลย ถามว่าเราเบียดเบียนกันไหมไม่เรามีความสุขไหมมี พอเรามีความสุขเงินเข้าตลอดเลยทุกคน แล้วครูก็ยังมาบอกคุณว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครเชื่อคนนั้นก็ได้แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่ามันได้จริงไหมครูก็ให้วิธีการไปอีกว่าจดค่ะ สมมุติว่าคุณอะเริ่มใช้น้ำหอมวันนี้ วันนี้นะคะวันแรก คุณใช้เสร็จ คุณฟังดีๆนะ คุณอย่ากดดันตัวเองคุณจงเชื่อว่าคุณใช้แล้วเดี๋ยวเงินจะไหลมา มาทุกทิศทางให้คุณทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละขายของเอ่ยอะไรเอ่ยตามภาษาของคุณ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณมีเงินไหลเข้ามาไม่ว่าทางไหนก็ตามให้คุณจด ให้คุณจดค่ะ สมมุติว่า อยู่ๆคุณถูกหวยสมมุตินะอยู่ๆคุณถูกหวย หนึ่งร้อยบาทให้คุณจด นี่ไงตั้งแต่ใช้น้ำหอมถูกหวยสอง จากคุณค้าขายไม่ดีกลายเป็นว่า อยู่ๆคุณขายดี มีคนมาซื้อคุณอย่างน่ามหัศจรรย์คุณมีตัวแทนคุณต้องจด คุณต้องหาหลักฐานให้น้ำหอมให้ได้ นี่คือวิธีการมูค่ะทุกคน ครูน่ะเป็นคนที่มูไม่เป็น แต่ครูเก็บหลักฐานตลอดค่ะว่าครูได้อะไรบ้าง ครูเป็นคนที่เชื่ออะไรแล้วเชื่อสุด ไม่ได้เชื่อเล่นๆแล้วก็ไม่ทำแบบ ทุกคนการจะได้ผลลัพธ์คุณไม่ต้องวัดกับใครคุณไปวัดตัวคุณเอง คุณมีความแบบเดี๋ยวก็เชื่อเดี๋ยวก็ไม่เชื่อเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ไม่ทำอ่าวันนี้ครูพูดก็กระทุ้งไปทีนึงก็ไปทำเอาน้ำหอมมากิ้ง แสดงว่าอะไรรู้ไหมคะแสดงว่าใจคุณไม่เชื่อ มูมันจะไม่เกิดเพราะมูมันคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณจงเชื่อให้ได้สุดใจของคุณนะคะในสิ่งที่คุณกราบไหว้บูชาหรือกำลังทดลองอยู่ ตั้งแต่คุณได้น้ำหอมมา เมื่อที่คุณได้อะไรก็ตามสมมุตินะคะได้อะไรฟุกๆอย่างที่ครูเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆผู้จัดการธนาคารโทรมาบอกว่าขายหุ้นให้ได้กำไร สองแสนห้าหมื่น ทุกคนคะ ครูรีบขอบคุณเลยนะ ขอบคุณแม่นางกวักขอบคุณ ท้าวเวสสุวรรณขอบคุณพระพิฆเนศขอบคุณ น้ำหอมขอบคุณขอบคุณขอบคุณสิ่งที่ครูเชื่อหมดเลย คำขอบคุณคือคำที่เราโน้มอะค่ะโน้มเหมือนเราเป็นลูกหลานนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้หนูขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน จิตเรามันจะยิ่งเชื่อยิ่งฟูยิ่งเชื่อยิ่งฟูยิ่งเชื่อยิ่งฟูแล้วท่านก็จะแสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เรื่องนั้นเดี๋ยวก็ได้เรื่องนี้เดี๋ยวก็ได้เรื่องนู้นเดี๋ยวก็ อยู่แบบนี้จริงๆค่ะ น้ำหอมมีคาถาพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือทุกคนคุณจะเล่าให้ฟังนะมีคนไม่ได้อยู่ในแบรนด์เราเนาะ ใช้น้ำหอมอะค่ะถูกจากไม่เคยถูกหวยเลยถูกหวยมาแปดงวดแล้วหลายคนที่ไม่มีความเชื่อศาสตร์ไหนเลยแต่ลองไปใช้น้ำหอมแล้วทำอย่างที่ครูบอกได้ข่าวดีอะไรจดแล้วขอบคุณน้ำหอมแล้วก็กิ้งมันทั้งวันครูนี่กิ้งทั้งวันถามบอสได้เลยนะคะทุกคนแล้วครูอะถือศีลนะคะเรื่องโกหกมดเท็จครูไม่พูดอยู่แล้วนะคะเพราะมันอยู่ในศีลห้า ทีนี้ทุกคนแต่มันเป็นความเชื่อนะเชื่อให้สุดถ้าจะเชื่อแต่ถ้าเชื่อไม่สุดมันก็ไม่ได้ไงมันก็มันก็โกหกกันไม่ได้อะนะเชื่อให้สุดแล้วลองทำถ้าไม่ได้หมดขวดแล้วยังไม่ได้มาคุยกับครูนะคะทุกคนมาคุยกับครูเลยถ้าสมมุติว่าคุณเอาน้ำหอมไปแล้วคุณท่องทุกวันคุณเชื่อทุกวันคุณทำมันทุกวันจนน้ำหอมคุณหมดขวดแล้วคุณยังไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะมาทักคุยกับครูเลย